อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับ โอ้ย วันโซ่ลุ่มรถ เห็นแต่ขี่ไล่ดากกันมา มาจอดพี่ตัวนี้ โอ้ สามคันครับ ขี่ไล่ตูดกันมาเลย ว่าบ่ได้ตัวเนี้ย <laughs> โอ้ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ครับ แล้วก็ คันนั้นเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้เป็นเจ้า แอล ห้าสิบ ครับผม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ นี่เบิ่งแต่ละคันพี่น้อง มาแต่ไถครับ <laughs> เจอเจอพี่ล้ำยำ <laughs> อ๋อโอ้เกือบโดนไปนะ พี่ล้ำเขายำรถสิบล้อมากครับ เพื่อนนี่ต่อแถวกันไปเลยสามคัน <laughs> แล้วก็เหยียบควันจนดำใครอยู่เขาเอารถสิบล้อวันเหลวนะพี่น้อง สิบล้อบ่ฮู้ว่า น้ำหนักเกินหรือว่าจังใดนะ เห็นแต่เพิ่นเล่นกันอยู่หิมทางหมวดนี่ขี่ไป ผมเห็นแต่ไฟแมบๆอ้าวอีหยังน้อบานนี่ว่ารถติดสนั่นหวั่นไหวเขาเล่นรถ พ่วงนะครับ บานนี่ส้มนี่ควนกองขึ้น <laughs> เลยฟ้าวสิ่งกลับบ้านครับ มากะสิไปไปลุยต่ออีกครับนี่ กะแต่ว่าสิเอาลงแท่เรือไปมันบ่ไกลครับ สามจอก ท่อเดิมเด้เพิ่นนี่แม่ ใส่ปลายจักหน่อยโก้ว่าซั่นแล้วว่า ว้ายถ้าแม่น พี่ พี่หลามว่างกันบ่ ว้ายบ่อยากเสือบพี่น้องเอ้ยสองสามคันเนาะแล่นไล่ดากกันมา แต่ว่าก็โอ้ย พอ อารมณ์อร่วยก็อารมณ์อร่วยครับรถไปทำงานเนาะมันบ่แม่น บ่แม่นว่ารถ อันนั้นขับไปเลาะนะ เขาลากกันไปทำงานเนาะ จักสิว่าจั่งใด ก็ สองคันสามคันครับ มาสามคันเอ้า เดี๋ยวพาไป เฮ้ยกล่องก็เป็นสั้นๆอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทีละคันละคันข้าวหนึ่ง เตรียมเอาลงจากตั้งครับไปบูต่อ
ต้องมีสิบซองมันเผื่อจะได้สีนะใครไปเดียว
ตัวเขามีรถอยู่
โอ้ยก็จะจบทันเนาะ ไป
หากินข้าวกินน้ำซะก่อน
ไปรับประทานอาหาร
จอดเฮี้ยงกันอยู่
เอาแต่ฝนตกฝนลง มันแนวได้
เจอพี่หลามมันก็มีแต่ควันดำๆทางมาเลยพี่
ทายเอาม่วนสู่การการอยู่บ่ล่ะ
ได้ก่อน
หัวว่าง
ได้หมวดรถกระสอบ <laughs> มาจอด
เอ้า มาแล้วตัว อ้าวเห็นหมองแนวกินละบาด อย่า เตรียซ้ำ แล้วแต่เจ้าแล้วอย่าอยากยัง
เรียกก็ได้บ่
โมโห เดี๋ยวเหล็กบักพริกมีบ่
เกี่ยวยัง
มาจับมีครบหมดทุกอย่างเลยมื้อนี้
บ่อยากมือมี หยังยะนี่ อี อ๋อ เบิ่งแน่ล่ะเห็นแมวเป่า
บ่มันบ่มีตามันบ่หยังดอก
ปะให้ยายเกียวปะ
เนี่ย
ให้ยาปะ ปะนี่
ก็จับสอง
มาจับสองคือเก่าเนาะ
เนี่ย
กินแล้วก็ไปไสเกาะครูบา
ทองคำ มื้อนหรือมื้อนี้วะ
มื้อนี้แล้วเว้ย
โอ้ยก็ทองคำ
มื้ออื่นสิไปเว้าให้หยังแดดออกซะก่อนจังเว้ากัน
มันก็พัวพันเขาไปหั่นอีก หาเขาควักขึ้นรถใส่ถัง <laughs> ปั๊บเขาหลอดเดียวว่าแต่ไม่มันเดี่ยวเลยดิ เล่นแมวอะไรได้ยินถ้าเขาเอื่นได้หยังหยอด
แต่แม่นเขาสิเอิ้นหยังบ่
ขอยืมเงินทำท่าไว้เงินแล้ว เจ้าเอาอย่าง สั่งเอาเด้อ
เดี๋ยวเรียกสั่งให้แล้วดิ
โอ้ย
เอาก็สั่งให้แล้วดิเรียกสอง
พี่พี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรียกดิ
แมวเป่า
อันใดก็กินเด้อครับ
เจ้า
เดี๋ยวให้เพิ่นเติมน้ำมันซะก่อนครับ เขาสิไปบู่กันต่อ